ผมวูฅองครับ WBC
วันนี้เราเจอขาวพงษ์นะเป็นไง ไม่เคยชก
ไม่เคย
เสียเปรียบรูปร่างเขาคิดวันนี้
น่าจะเตี้ยกว่าครับเตี้ยกว่าน้ำหนักเลย
2 ปอนด์วันนี้ของเรา128ของเขา126เมื่อกี้มาเกินเท่าไหร่
เป็นจุดสองครับ
เรานี่ไปซ้อมอยู่ไหน
อยู่ที่ฟิตเนสครับ
ก็ค่ายพี่ค่ายน้องนะก็ซ้อมกันนะคู่ปั้มคู่ซ้อมก็พอมีมั้ง ปล้ำกับใครที่นั่น
ก็มีเพชรสองภาคครับ
ตัวใหญ่มีนะซ้อมมาเบ็ดเสร็จกี่วันเลยอ่ะ
ก็ประมาณ2 เกือบ 3 ปีได้
เราประเภทยังไงเราประเภทมวยยังไงประเภท
ฝีมือครับ
มวยประเภทฝีมือใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่
สูง173
น้ำหนักของเราบ่อยๆเท่าไหร่
62
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ที่วันนั้นที่นี่ใช่ไหมที่ได้แชมป์ไปใช่ไหม
ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นก็ห่างสักเดือนได้ไหมเนี่ย
ก็ ประมาณ เดือนนึง
เดือนหนึ่ง แล้วก็ก่อนหน้านั้น2 ไฟต์เป็นไงผลงานเรา
ก็ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดเลยเนี่ย
ชนะ4 ครั้งติด
โอ้โหฟอร์มฮอตนะช่วงหลังนะช่วงหลังนี่ไม่ค่อยได้เป็นสำรองนะเป็นตัวจริงนะวันนี้ได้เปรียบอะไรก็มันคิดว่ารูปร่างนี่เสียเปรียบเลยน้ำหนักนี่นะเวทนี้น่าจะได้เปรียบนะ
งานโต ครับ ไม่ใช่
ครับ
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดปทุมธานีครับ
ไม่ใช่
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้กูเอกด้วย
ก็วันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับจะ ทำให้เต็มที่ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับบูคองครับนี่ครับเรียบร้อยเกินจุด
นี่ครับปูข้องนะครับวันนี้ก็เป็นคู่เอกครับเกินจุดสองครับ
2 น้องชายไป
ครับข่าวของเราคุณโยครับ
ขาวพงศักดิ์มินโยนะวันนี้ล่อ131เลยนะไอ้128เหรอ
126 128
126 128วันนี้มวยรอบนะเราชกกี่ทีแล้วมวยรอบนี้
ไม่มีครับ
เอาไม่ใช่มวยรอบใช่ไหมเอาวันนี้คู่เอกนี่โทษทีเป็นไงเจอกับวูคอง
ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เลยครับ
ไม่เคยเห็นฟอร์มกันแล้วมั้ง
นี่จะเป็นนะครับขาฟองครับสองเป็นอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็มีไม่ได้ในดีครับ
คู่เอก
ของเรานี่ประเภท
เขาครับ
เข่านะเราสูงเท่าไหร่อะ
180ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็22ครับ แล้ว19ยังอยู่ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงชนะใครวะนะ
ก็ชนะน้องเป็นโชคชัยครับ
ที่รับเนิน
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
126ครับ
วันนี้ร้อย
126และเขา128ครับ
อ๋อต่อยเขาโอ้ย2
โอ้ต่อสองปอนด์
ปอนด์เลยเหรอ
ครับ
โอ้สองปอนด์ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นอีก2 ไฟต์เป็นไงผลงาน
ก็ ชนะหนึ่งเป็น
ชนะ1แพ้1เวทนี้โอเคไหม
โอเคครับ
ซ้อมไปเสร็จมากี่วัน
ก็2 อาทิตย์ครับ
ต้องคุ้มไหมเนี่ย
ก็ คุมมาที่สุดครับ
3 โลมีแน่ เอาละลูกหลานจากจังหวัด
น่าตอนสี่ครับ
อ่ะควักเลยครับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับว่าจะที่มันเจอแล้วครับแต่เรียนแล้วนะ
โอเคโชคดีน้องชายครับผม
ขาวปองครับ